สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีแฟนคลับแฟนเพลง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกทุกคนทุกทุกท่านครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องครูไก่ลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ได้เวลาแล้วพี่น้องค่ำมาแล้ว ทุกคนก็เตรียมความพร้อมคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง ลงลังตากชุดนะครับ เตรียมความพร้อมในการแสดงแต่ละมื้อ บรรยากาศครับพี่น้องเวทีก็เสร็จแล้วนะครับ เวทีก็80%แล้วครับพี่น้องเดี๋ยวแต่คานไฟนะครับ เอาคานไฟขึ้นก็แม่นแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 13 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ครับพี่น้องทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาทำการแสดงอยู่ที่นะครับลานรังสิตเฟสนะครับ ตำบลคลองเจ็ดเด้อพี่น้องเด้ออำเภอคลองหลวงนะครับ จังหวัดปทุมธานีนะครับ พี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกล มาให้กำลังใจได้ก็มาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาม่วนนำกันนะครับ ตอนนี้เวทีก็80%แล้วครับพี่น้องสิแล้วแล้วครับ หลังจากเมื่อวานนี้ได้พักแรมเนาะพี่น้องเนาะพักแรมไปแล้ว บางคนก็พักผ่อนเต็มที่ บางคนก็บ่เต็มที่ปานใดนะครับ แต่ส่วนมากก็สิพากันพักผ่อนแบบเต็มที่เนาะพี่น้องเนาะนอนเบิดมื้อแล้วก็เบิดคืนแล้วก็มาเบิดมื้อตอนนี้อีกนะครับยามมื้อเว็นตอนนี้อีกก็นอนหลายๆคนก็นอนหลายๆคนก็บ่นอนนะครับ บางคนก็นอนเต็มอิ่มแล้วนะครับ นี่ทีม costume เราก็กำลังเตรียมความพร้อมนะครับ อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์
อิหยังทางนี้ยากอิหยังกันนี่วุ่นวายอิหยังกันวุ่นวายขายปลาแดกอิหยังกันนี่โอ้ มีเวียกอีหลีเนาะ
มาเด้อครูไก่สิขายส้ม
กระโพดกระเหลียซะ
จะขายส่ง
เอาบัดนี้เอาน้องงัวออกมาสะวันนี้
เอามาซักแล้ว
เอาน้องงัวออกมาสะ
ออกมาสะ ขายส่ง
ส้มค่ะซื้อส้มใส่
เอามาพี่น้องมาซื้อปลาสมซอยเนี่ย ลูกๆเต้าพากันออกมาสะแล้ว อุ่นไว้ใครปลาแดก มาแล้วไอ้หนุ่มสุพรรณ มาให้ ไอ้หนุ่มสุพรรณกลับมาแล้วเหรอ
ครูไก่กรุงเทพอีหลีบ่นี่มันคือบ่มีตึก
ฮะ
มันคือบ่มีตึก
เอาตึกตอนนี้ ถามว่ามาหลือกรุงเทพคือว่ามีตึกว่าติ ยามมื้อเว้นนี่เพิ่นสิเก็บตึกไว้ เออยามมื้อคืนเพิ่นจังสิเอาตึกออกมาย้ายเรียง
ไม่ได้นี่
อืม
คอยเอาแม่เล่นอยู่ยโสธรมือลอยกระทงแหม
เออ
มาหาอย่างบ่เห็น
เอาใส่น้ำตีร้อยจังเลยกระทุ่ง
ครบแล้ว
ไอ้หนุ่มสุพรรณเป็นหยังมันคือจัง เคยเห็นซื้องัวมาใหม่บ่ ซื้องัวมาเลี้ยงเมื่อไหร่จับยากๆเลยแล่นหน้าแล่นหลังนี่ เออพากันช่วยเขาช่วยนำไป ฮะ ได้หยังช่วยมีหยังช่วย
จะนอนตื่นกัน
พอกับพากันฟื้นบ่ ที่หอมไปใส่นี่
หอไปอาบน้ำแล้ว
ป๊าดมาอาบตะวินเถอะ มาพูดมาเลียเถอะ ห้องน้ำ2,000 โล
ก็เลยฝากไปอาบกันหน่อย
อืม อาบแล้วก็แล้วเด้เนาะอาบแล้วก็แล้ววันนี้ฟ้าวมาจัดของเจ้าของ อาบน้ำอาบท่าช่วยเขาช่วยน้ำแล้ว เตรียมความพร้อมที่สิทำการแสดงในค่ำคืนนี้ ไปเฮ็ดก่อนก็แล้วก่อน นี่แหละพี่น้องค่ำมาแลงมาก็สิเป็นประมาณนี้แหละ ลูกเต้า พากันหาตากสุดตากหยัง เอาน้องวอกมาสะนี่พี่น้องนี่กำลังสิสะแล้วนี่
ซื้อสมงัวซอยแม่นี่ล่ะ
น้ำแข็งซื้อมาหยังคือว่าใส่อันใส่ถุงไว้นี่ คือว่าใส่อันถังบ่มีถังบ่ลูก
ตอนนี้เราขึ้นแปะอักษรกัน
ซาบิวตี้ไปใส่นี่
มีมาเอาพาสโต
สะน้องงัวไว้แล้วไปใส่น้อนี่เนาะ สวย สวยมาก
ยกลังเมื่อยเมื่อย
ยกลังเมื่อยบ่ลูก บ่ทันคือบ่ทันได้ออกมาสะ เอาน้องงัวออกมาสะ
ลิน
อืม
คนดินอย่างมันมาให้
บรรยากาศ
สวยงามตามท้องเรื่อง
บรรยากาศเป็นจัง
<laughs>
ตัดเลย ผู้ไกลเบิ่ง โอ้ยมันเปลี่ยนนะเด้อ หมดน้ำร่องพื้นว่าซั่น
ก็ซักเอาตั่วเนาะ เราก็ไปซื้อใหม่ก็ได้ตั่วผ้า
บ่
บ่เกินผ้าผืนละ15 บาทดอกนี่ เออ
แดงว่าซั่นร่องพื้น
วันนั้นหนูไปหานะมีแต่สีแดงสีเขียวสีอะไรก็ไม่รู้
อืม
สีเหลืองน่ะหายาก
เดี๋ยวสิซื้อมาใส่
ไปหาเบิ่งมีขายอยู่ผืนสีเหลือง
สิซื้อมาใส่
อืม
<laughs> สีเขียวสีฟ้า
อืม หลายๆคนก็แล้วแล้วครับพี่น้องเอา ชุดเอาหยังขึ้นมาตากแล้วเรียบร้อย หลายๆคนก็บ่ทันได้ตื่นหลายๆคนก็บ่ทันได้เฮ็ดนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ทีมกางเต็นท์ก็พากันกางเต็นท์แล้วเรียบร้อยนะครับ กางเต็นท์ก็คือ มีรายได้พิเศษนะครับที่รับจ้างกางเต็นท์รับจ้างโยงลังของศิลปินนะครับคือเป็นรายได้พิเศษอันนี้สำหรับคนที่ขยัน นะครับคนที่ขยัน ก็สิหารับจ้าง ก็สิเป็นรายได้พิเศษไปนะครับพี่น้อง ก็สะออนอยู่พี่น้องสะออนผู้เขาเจ้าเฮ็ดได้นะครับ สะออนลูกเต้าผู้ พากันเฮ็ดได้ ลำพังเฮ็ดของเจ้าของ ตามที่ไกเบิ่งเนาะพี่น้องแดนเซอร์แต่ละคนลำพังเฮ็ดของเจ้าของก็ เกือบแม่นสิบ่ไหวแล้วแหมพี่น้องมื้อนี้ต้องไปรับจ้างอีกบางคนสามเจ้าสี่เจ้าพู้นเดะ สวัสดีค่ะ
เดินตามห้อยคู่ไกลตลอดเลย
ตามฮอยหยังข้อยก็ตามฮอยเจ้าตั่วข้อยก็ฟื้นตั่วนี่
คุณตื่นสิ
ข้อยก็นอน ข้อยย้ายสามหม้องพู้น
เป็นหยัง
ไปนอนอยู่หม้องพู้นเขาเจ้าสิมาตรวจงานว่าซั้น
เออ
อั่นไปนอนอยู่ในซุ้มเขาเขาก็ไล่ออก
เออลองสินะ คนหลายหลาย รถมาจอดเต็มสนามน่ะ
พนักงานเต็มอยู่เขาเจ้าสิเฮ็ดเคลียร์งานอิหยังเขาเจ้าบุ หลายอันหลายอย่าง เตรียมความพร้อมแล้วพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เบิ่งความเคลื่อนไหวแต่ละมื้อถ่ายบรรยากาศแต่ละมื้อนะครับสถานที่แต่ละหม้องแต่ละบ่อนก็สิบ่คือกันก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ ถามข่าวลูกเต้าเป็นจั่งใดพากันตื่นไปกินข้าวกินน้ำไปตากชุดตากหยังไปเตรียมความพร้อมไปนะครับแต่ละมื้อ นี่ครับพี่น้องไผสิมาหาอีหล่าเด้อเต็นท์อีหล่าอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อเต็นท์อีหล่าอุ๋งอิ๋งอยู่นี่ครับมื้อนี้อยู่ติดเครื่องปั่นไฟเลยนะครับ ไผสิมาให้กำลังใจหรือไผสิเข้ามา เล่นนำอีหล่า อีหล่านั่งอยู่นี่แหละครับพี่น้อง ข้างรถปั่นไฟเลยนะครับ หลังฮ้าน หม่องติดรถปั่นไฟเลยนะครับ เต็นท์อีหล่าอุ๋งอิ๋ง ไผสิมาให้กำลังใจ ไผสิเข้ามาเล่นนำกะเข้ามาได้ เต็นท์อยู่หม่องนี้ครับพี่น้องครับ สาวบิวตี้จัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาจั่งซั้นล่ะครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ